I'm walking alone the streets.
และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนี้ทุกคน วันนี้เรามีรถกระบะที่น่าตื่นเต้นมาก ที่จะนำมาทดสอบสมรรถนะของมันนั่นคือ Ford Ranger 2025 ใหม่ล่าสุด Ranger เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถบรรทุกขนาดกลางมา โดยตลอดซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง และความอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดนี้สัญญาว่าจะสร้างมรดกนั้น ด้วยการออกแบบใหม่ เทคโนโลยีที่อัปเดต และความสามารถที่มากขึ้น เราจะสำรวจทุกซอกทุกมุมของเครื่องจักรที่ทนทานนี้ที่นี่ในปากีสถาน ดังนั้นมาเริ่มกันเลย เอาละมาเริ่มกันที่รูปลักษณ์กันก่อนสำหรับปี 2025 Ford Ranger ได้รับการปรับปรุงการออกแบบครั้งใหญ่ ตอนนี้มีรูปลักษณ์ที่อธิบายภาษาการออกแบบโดยรวมเช่นแข็งแกร่งทันสมัยสอดคล้องทั่วโลกมากขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง F150 ไฟหน้ายังเป็นแบบใหม่ โดยมีอธิบายการออกแบบไฟหน้าเช่นไฟวิ่งกลางวันเลดแบบ CCLAMP ที่โดดเด่นกันชนหน้าดูดีขึ้น อธิบายเกี่ยวกับกันชนเช่นแข็งแรงผสานกับตะขอลาก แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการขับขี่แบบ offroad เมื่อหันไปทางด้านข้าง Ranger จะแสดงให้เห็นถึงกล่าวถึงองค์ประกอบการออกแบบที่สำคัญ เช่นเส้นไหลรถที่แข็งแกร่งรูปร่างของซุ้มล้อขึ้นอยู่กับรุ่นตกแต่งคุณจะเห็นตัวเลือกล้อที่แตกต่างกันกล่าวถึงขนาดล้อและการออกแบบของรถทดสอบ ระยะห่างจากพื้นดูกล่าวถึงว่าดูมาก หรือไม่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของรถได้มากขึ้นที่ด้านหลังการออกแบบใช้งานได้จริง และตรงไปตรงมาไฟท้ายมีอธิบายเกี่ยวกับการออกแบบไฟท้ายเช่นการออกแบบแนวตั้งที่สะอาดตาพร้อมองค์ประกอบเลด ฟีเจอร์ประตูท้ายรถโปรดระบุฟีเจอร์เฉพาะเช่นอักษร นูน RANGER หรือบันไดข้างในตัวหากมีสิ่งหนึ่งที่มักจะได้รับความชื่นชมเสมอในรถบรรทุกที่นี่ในปากีสถานคือ โปรดระบุฟีเจอร์เฉพาะและประโยชน์ในทางปฏิบัติสำหรับการใช้งานในพื้นที่ ลองเข้าไปภายในรถคุณจะเห็นว่าภายในของ Ranger ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เช่นกันการออกแบบ ให้ความรู้สึกโปรดอธิบายการออกแบบภายในโดยรวมเช่นทันสมัยใช้งานได้จริงเน้นที่ผู้ขับขี่ วัสดุที่ใช้ดูเหมือนว่าจะโปรดอธิบายวัสดุเช่น ทนทาน และพร้อมใช้งานจุดสนใจคือหน้าจอสัมผัส Infotainment โปรดระบุขนาด ใช้ระบบ Infotainment ล่าสุดของ Ford โปรดระบุชื่อระบบ Infotainment เช่น Sync CA ซึ่งมีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายกว่า และฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อได้มากมาย เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเมนูต่างๆกัน ในเร็วๆนี้แต่คุณจะเห็นได้ว่าระบบนี้รองรับระบบนำทางโปรดแจ้งให้ทราบ หากแผนที่ท้องถิ่นได้รับการบูรณาการเป็นอย่างดี สื่อการควบคุมสภาพอากาศและการตั้งค่ารถยนต์สำหรับการใช้งานในแต่ละวันในปากีสถาน พื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริงเป็นสิ่งสำคัญ Ranger มาพร้อมโปรดแจ้งให้ทราบว่ามีช่องใส่ของที่ประตูช่องเก็บของที่คอนโซลกลางช่องเก็บของใต้เบาะหากมีสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญในการจัดระเบียบสิ่งของไม่ว่าคุณจะกำลังขับรถฝ่าการจราจรในเมืองลาฮอร์หรือกำลังมุ่งหน้าออกไปเที่ยวทางตอนเหนือ คุณสมบัติที่สำคัญโดยเฉพาะที่นี่ได้แก่ระบบปรับอากาศที่ทรงพลังโปรดกล่าวถึงหากคุณได้ทดสอบประสิทธิภาพของระบบนี้แล้ว และระบบอินโฟเทนที่ใช้งานง่ายอาจมีตัวเลือกภาษาที่ตอบสนองตลาดในท้องถิ่นได้ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ขับเคลื่อนสัตว์ร้ายตัวนี้ตัวเรืออกเครื่องยนต์สำหรับ Ranger ปี 2025 ในปากีสถานน่าจะได้แก่โปรดกล่าวถึงตัวเลือกเครื่องยนต์ที่คาดหวังเช่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ ที่มีปริมาตรกระบอกสูบต่างกันเครื่องยนต์เหล่านี้ขึ้นชื่อในเรื่องแรงบิดและประสิทธิภาพ ซึ่งมีความสำคัญทั้งในการทำงานและการขับขี่ ในชีวิตประจำวันแง่มุมสำคัญของความน่าดึงดูดใจของ Ranger โดยเฉพาะในปากีสถานคือความสามารถในการขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยโปรดกล่าวถึงประเภทของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาดทางที่มีช่วงสูงและช่วงต่ำ Ranger จึงพร้อมรับมือกับภูมิประเทศต่างๆตั้งแต่ถนนลาดยางไปจนถึงสภาพ offroad ที่ท้าทายยิ่งขึ้นที่คุณอาจพบเจอในพื้นที่เช่นภูมิภาคทางตอนเหนือหรือชนบทของสินและบาโลจิสถานกล่าวถึงระยะห่างจากพื้น ยังช่วยให้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆได้ด้วยสำหรับผู้ซื้อจำนวนมากในปากีสถานความสามารถในการลากจูงและบรรทุกของ Ranger ถือเป็นปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเพื่อการทำงานหรือเพื่อบรรทุกอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจคาดว่ารุ่นปี 2025 จะมีตัวเลขที่สามารถแข่งขันได้ในเรื่องนี้ด้านหลังพวงมาลัย Ranger ปี 2025 มอบอธิบายประสบการณ์การขับขี่เช่นการขับขี่ที่สะดวกสบายและนิ่งสำหรับรถบรรทุกโดยมีการควบคุมที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าความรู้สึกในการบังคับเลี้ยวอธิบายความรู้สึกในการบังคับเลี้ยวเช่นมีน้ำหนัก